ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมเนี่ยพูดคุยกับช่างหมูไปแล้วใช่ไหมฮะเรามาฟังความรู้สึกของพี่เจ้าของบ้านกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อตั้มครับ
พี่ตั้มถามหน่อยครับพี่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างงานช่างหมูดีไหมพี่
ดีครับสวยครับผมเร็วด้วยรวดเร็วทันใจเลย สวยงามครับเรียบร้อยดี
แล้วงานก่ออิฐอะครับช่างพี่ตั้มเป็นยังไงบ้างครับงานก่ออิฐ
ก็อิฐเรียบร้อยเลยครับสวยครับ
ก็คือเขาบอกเลยว่าเขาจะให้อิฐแดงเราอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ตามที่คุยกัน
แล้วเรื่องช่างเข้างานช้าไหมอะไรไหมคือพี่เป็นยังไงบ้างความรู้สึกฮะ
ช่างเข้างานดีนะครับก็ มีช่างอยู่หน้างานอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่แล้วก็มีโฟร์แมนคอยเข้ามาดูตลอดเวลามีปัญหาหรือคุยอะไรก็โทรหาโฟร์แมนคุยเข้ามา service ได้ตลอดเลย
ก็คือมีจุดที่เราแบบไม่ชอบอยากแก้
ใช่ เปลี่ยนแก้ไข
ช่างทำดูแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะก็คือเราโทรหาโฟร์แมนได้เลย
แล้ว เราใช่ใช่ครับเขาก็มาปรับเปลี่ยนมาคุยกันแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับ เรียบร้อยดี
นี่ฮะท่านผู้ชมก็คือไกลๆช่างหมูก็มาสร้างให้
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ที่นครปฐมใช่ไหมพี่
ใช่ครับนครปฐมบางเลนครับ
บางเลนนะท่านผู้ชมนะตอนตอกเข็มอะไรพี่ก็มาดูทั้งหมด
ใช่ใช่ก็มาดูครับผม
อ๋อช่างเขาก็ช่างหมูเขาก็จะบอกบริษัทเขาคือจะบอกรายละเอียดเลยว่าการทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ใช่ครับบอกขั้นตอนการทำงานว่าเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อจากต่อเข็มทำนู่นทำนี่ก่อฉาบอะไรเงี้ยเขาบอกขั้นตอนใช่ครับ
นี่ฮะก็คืออันนี้เป็นบ้านหลังที่เท่าไหร่พี่ที่สร้างเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นหลังแรกของผมเลยครับ
หลังแรก
ใช่ใช่ใช่
ก็คือพี่ตั้มเลือกเอาเป็น4ห้องนอนเลย
ใช่ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมถามนิดนึงพี่ตั้มพาผมไปชมตรงนี้สักนิดนึง
ครอบครัวใหญ่ ได้ครับได้
คือดีไซน์ห้องครัวเนี่ยใครเป็นคนดีไซน์พี่ที่แบบเป็นโค้งๆแบบเนี้ยพี่
ก็คุยกับที่บ้านนะครับตอนแรกคือก่อเป็นประตู เราคราวนี้เรารู้ว่ารู้สึกว่ามันจะแลทึบไปเราก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบโค้งๆโล่งๆดีกว่ามันจะได้ดูโปร่งๆนะได้มองออกไปทะลุถึงเห็นท้องนาข้างหลังด้วย
ถามนิดนึงเดี๋ยวคนเขาก็สงสัยทำไมไม่มีห้องน้ำในตัวพี่ตั้มทำไมพี่ตั้มเอาห้องน้ำออกไว้นอกห้องนอนทั้งหมดพี่
คืออยากได้ห้องน้ำแบบที่เป็นห้องน้ำรวมข้างนอกครับเวลาใครไปใครมาเข้าแขกก็ได้ใช้ได้กันด้วยกันหมด
เนี่ยท่านผู้ชม
ไม่จะได้แบบไม่ต้องเข้าไปในห้องเป็นส่วนตัวไงครับเพราะว่าห้องน้ำข้างนอกมันก็อยู่ใกล้ๆกับห้องนอนอยู่แล้ว อ่า
แล้วเรื่องราคาพี่ช่างหมูบอกว่าจบ2.9 ล้านเป็นไงบ้างในราคาพี่ถือว่าโอเคไหม
โอเคครับโอเคก็ดูจากวัสดุงานก็โอเคครับตามราคา
ก็คือเราเน้นเรื่องคุ้มค่ากับราคา
ใช่คุณภาพ
นะฮะหลังคาก็คือเป็น
ของงาน
กระเบื้องแพทิต
ใช่ครับ
นะฮะ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาคุ้มค่าบางคนบอกผมทำได้ถูกกว่านี้พี่ในความคิดพี่คิดว่ายังไงฮะ
มันก็ต้องดูผลงานดูคุณภาพของงานเราก็แล้วก็พวกวัสดุด้วยครับ อ่า มันขึ้นอยู่กับฝีมือช่างครับใช่แล้วก็แล้วแต่คนชอบใครชอบช่างที่ไหนก็แล้วแต่เลือกเลยครับเราตัดสินเขาไม่ได้ ใช่ใช่
ทำไมพี่ตั้มถึงเลือกช่างหมูมาสร้างบ้านพี่
คือก็ดูช่างหมูมาหลายปีอะ2-3 ปี ก็เลยแบบชอบในแบบผลงาน แล้วก็ติดตามดูแบบแล้วก็เข้าไปดูหน้างานจริงด้วยก็ชอบก็เลยตัดสินใจเลือกช่างหมูครับ
ท่านผู้ชมไปดูหน้างานจริงด้วยถึงตัดสินใจไม่ให้ทำบ้านนะครับเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
ถ้าสนใจคือพี่จะแนะนำช่างหมูให้กับคนดูไหมครับพี่
ก็มีเพื่อนถามอยู่นะว่าแบบใช้ช่างที่ไหนก็เราก็แนะนำไปเราก็ยังบอกว่าเออถ้าเกิดแบบมาดูบ้านเราได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็แนะนำอยู่ครับ
นี่ท่านผู้ชมก็ขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ